กราบเรียนท่านประธานรัฐสภากับผมนายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลฐานะสมาชิกรัฐสภา วันนี้กับผมจะขออภิปราย การเสนอร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติม ซึ่งมีประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนกว่า 135,247 รายชื่อ เข้าเสนอชื่อตามรัฐธรรมนูญมาตรา 256 มาอย่างถูกต้องตามขั้นตอน ซึ่งตามหลักการ ในการขอแก้ไขครั้งนี้ คือการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เพื่อยกเลิกมาตรา 65 เพื่อยกเลิกบทบัญญัติในหมวดที่ 7 รัฐสภามาตราที่ 79 ถึง 157 และเพิ่มบทบัญญัติใหม่ในหมวดที่ 7 สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรมาตรา 79 ถึงมาตรา 141 แทน เพื่อแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 159 เพิ่มเติมมาตรา 193/1 มาตรา 193/2 เพื่อยกเลิกหมวด 11 ศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่มาตรา 200 ถึง 214 และเพิ่มบทบัญญัติใหม่ในหมวดที่ 11 ศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่มาตรา 200 ถึง 215 แทน เพื่อยกเลิกหมวด 12 องค์กรอิสระตั้งแต่มาตรา 212 ถึงมาตรา 247 และเพิ่มเติมบทบัญญัติ เป็นหมวด 12 องค์กรอิสระตั้งแต่มาตรา 216 ถึง 247/32 แทนเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 256 เพื่อยกเลิกมาหมวด 16 การปฏิรูปประเทศตั้งแต่มาตรา 257 ถึง 261 เพื่อเพิ่มเติมหมวด 16 การลบล้างผลพวงรัฐประหารตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 2557 และการป้องกันและการต่อต้านการรัฐประหาร ตั้งแต่มาตรา 257 ถึง 261 เพื่อยกเลิกมาตรา 269 270 271 272 และมาตรา 279 เราต้องเข้าใจว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2560 นี้ มีต้นขั้วมาจากการยึดอำนาจของคณะรัฐประหาร นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี2สมัยซึ่งใกล้จะครบ8ปีในวันที่ 23 สิงหา 2565 ตั้งแต่ 22 พฤษภาคม 2557 เป็นต้นมาเพราะมีบทบัญญัติ รองรับและรับรองการกระทำการเป็นกบฏ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 113 และได้นิรโทษกรรมตนเองกับพวกไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2557 ฉบับชั่วคราวในมาตรา 48 และรับรองและรองรับในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ในมาตรา 279 ทั้งสิ้น ผมจะอภิปรายในประเด็นส่วนของมาตรา 272 นั้นสมควรยกเลิกเป็นอย่างมาก เพราะมีอย่างที่ไหนเอาสว 250 คน ที่ตนเองเลือกมากับมือมาโหวตตนเองให้เป็นนายกรัฐมนตรี ร่วมกับสส ฝ่ายรัฐบาลอีก200กว่าคน เดิมทีผมก็เห็นว่าประเทศไทยควรจะมีสมาชิกวุฒิสภาไว้กลั่นกรองกฎหมายเพื่อความรอบคอบ เพราะบางทีสสอาจจะไม่รอบคอบพอแต่วุฒิสภาหมายถึงสภาที่มีแต่ผู้ทรงคุณวุฒิ ไม่มีเจ้าของมีความเป็นอิสระทางการเมือง ที่สำคัญต้องยึดโยงกับพี่น้องประชาชน ไม่ใช่สว250ชุดปัจจุบันที่ยึดโยงกับหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ และสวกลุ่มนี้มีความซื่อสัตย์ภักดีกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างสุดลิ่มทิ่มประตู ยกตัวอย่างเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2564 มีการประชุมวุฒิสภาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ถามสวที่มาประชุม 250 คนว่าในที่นี้มีใครไม่เชื่อมั่นผมหรือไม่ปรากฏว่าไม่มีใครยกมือเลย นะครับ ถ้าอย่างนั้นผมจึงอยากเรียนให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยลองไปถามประชาชนบ้างสิหรือไม่ท่านก็เปิดคอมเมนต์ Facebook ส่วนตัวของนายกรัฐมนตรีก็จะรู้ว่าประชาชนรักท่านแค่ไหน หากท่านนายกรัฐมนตรีกลัวว่าลูกน้องจะโกหก ท่านนายกรัฐมนตรีก็ ไปคนเดียวก็ได้นะไปที่ไหนหรือไปกับลูกน้องสัก2คนก็ได้นะครับไปตามชุมชนไปนั่งรถเมล์ นะครับไปไล่นาหรือ ไปตามบ้านประชาชนที่อยู่ริมตลิ่งน้ำท่วมทุกวันเนี่ยในจังหวัดนนทบุรีกรุงเทพมหานครชัยนาทหรือจังหวัดอื่นๆหรือไปตามตลาดหรือห้างก็ได้ไปถามเขาว่ายังสนับสนุนนายกรัฐมนตรีคนนี้ให้อยู่ยาวหรือไม่ ท่านก็จะรู้คำตอบเองให้ไปฟังกับหูเชื่อกับตาและยอมรับว่ามันคือเรื่องจริง คนเรานั้นมีสูงย่อมมีต่ำมีอำนาจ ย่อมหมดอำนาจมีวาสนาก็ย่อมหมดวาสนามีบุญก็ย่อมหมดบุญอย่าฝืนต่อไปเราจะได้เห็นว่าสว250 คนนี้ ไม่มีส่วนใดที่ยึดโยงกับประชาชนแม้แต่อย่างเดียวถ้ามีแบบนี้ ผมก็มองว่าร่างที่เขาเสนอมาเนี่ยให้ยกเลิกไปก็เห็นด้วยนะครับเพราะถือว่าเป็นการประหยัดงบประมาณอีกทางหนึ่ง แต่ถ้าจะให้ดี ถ้ายกเลิกไปแล้วผมยังมีความคิดส่วนตัวว่าจะเพิ่มสสอีกสัก250 คนก็ยังดีกว่าอย่างน้อยก็ยึดโยงกับพี่น้องประชาชนนะครับ ประเด็นอีกอย่างหนึ่งคือสวชุดปัจจุบันมีความสำคัญอย่างมากตรงที่ว่า เป็นคนรับรองการสรรหาองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นกรรมการปปช. กรรมการคตง.กรรมการผู้ตรวจการแผ่นดินตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและกรรมการกกต.
ซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่ต้องมีความเป็นการทางการเมืองเพื่อไม่ใช้ผลประโยชน์ทางการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพื่อตรวจสอบและถ่วงดุลเพื่อรักษาบ้านเมืองเอาไว้ ส่วนแผนยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศแล้วดูแล้วเนี่ยไม่ทันกับสถานการณ์และเหตุการณ์ปัจจุบันเพราะบุคคลที่เข้าไปดำรงตำแหน่งในกรรมการยุทธศาสตร์ชาติและกรรมการปฏิรูปเป็นบุคคลที่ไม่หลากหลาย ไม่ครบถ้วนในช่วงวัยสมควรต้องปรับปรุงแก้ไข ให้คนใช้คนให้ถูกกับงานเหมาะกับการกำหนดอนาคตไม่ใช่เป็นการกำหนดอนาคต ให้เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาส่วนการเพิ่มเติมหมวดที่ 16 การลบล้างผลพวงของการรัฐประหารเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 และการป้องกันการต่อต้านการรัฐประหาร ถึงแม้ร่างนี้ จะรับร่างไปผ่านไปถ้ามีกลุ่มทหารหรือกลุ่มบุคคลที่กระหายอำนาจกลัวว่าจะสูญเสียอำนาจอีกทั้งกลุ่มทหารกลุ่มนี้ยังมี อำนาจในการควบคุมอาวุธยุทโธปกรณ์ของรัฐจำนวนมากเขียนดีแค่ไหนก็ไม่สามารถห้ามสันดานคนแบบนี้ได้ มีวิธีเดียวที่จะสามารถต่อต้านการรัฐประหารได้คือประชาชนทุกคนต้องร่วมมือกันไม่จ่ายภาษีทุกรูปแบบให้กับรัฐบาลที่มาจากคณะรัฐประหาร ถึงอย่างไรสมมุติถ้ามันไม่มีเงินมันก็อยู่ไม่ได้ในการบริหารประเทศ หรืออีกวิธีหนึ่งก็จะใช้วิธีในการอารยะขัดขืนอย่างเช่นประชาชนมีรถยนต์มีรถบรรทุกมีรถจักรยานยนต์ถ้ามีการรัฐประหารเมื่อไหร่ก็จอดรถไว้กลางถนนเพื่อต่อต้านการรัฐประหารประท้วงให้ผู้นำรัฐประหารออกไปแค่นี้ทหารกลุ่มที่ยึดอำนาจก็กลับบ้านเก่าไปแน่นอน แต่สถานการณ์ปัจจุบันไม่เหมือนแต่ก่อน สถานการณ์ปัจจุบันนี้ประเทศไทยมีหนี้สินถึงประมาณ 9.3 ล้านล้าน หนี้สินประชาชนอีกประมาณ 14.4 ล้านล้านทุนสำรองประเทศเรามีแค่ 8.7 ล้านล้านแค่นั้นมิหนำซ้ำประมาณเดือนหน้าหรือเดือนมะรืน รัฐบาลจะกู้เงินเพิ่มอีกประมาณ 1.0 ถึง 1.5 ล้านล้านไม่รวมเงินกู้ที่ขาดดุลงบประมาณประจำปี 800,000 ถึง 1.0 ล้านล้านต่อปี แม้จะผ่านพระราชกำหนดกู้เงินหรือพรบกู้เงินไป ก็เป็นการคาดการณ์ได้ยากมากว่าจะมีประชาชนนำเงินเก็บก้อนสุดท้าย มาซื้อพันธบัตรรัฐบาลซึ่งไม่แน่ใจว่าจะได้ดอกเบี้ยหรือเปล่าและจะได้ต้นคืนเมื่อใด นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่หัวหน้าคณะรัฐประหารคนเดิมหรือคนต่อไปไม่กล้าที่จะมาบริหารประเทศต่อหรือไม่กล้าทำต่อไปเพราะว่าปัญหาของบ้านเมืองมันเยอะเหลือเกินการแก้ไขปัญหาประเทศชาติและประชาชนการหาเงินเข้าประเทศ เพื่อมาดูแลประชาชน การประกันรายได้สินค้าเกษตรณปัจจุบันรัฐบาลก็ยังหาเงินมาดูแลเกษตรกรไม่ครบเลยยังขาดอีกประมาณ 80% ด้วยกันหนี้เก่าก็เยอะสะสมไปจำนวนมากผู้นำประเทศ คนใหม่จะต้องมีความเสียสละต้องใช้สมองและสติปัญญาเป็นอย่างมาก ทำอย่างไรให้ประเทศไทยมีรายได้เข้ามาบริหารคนในประเทศและใช้หนี้เก่า นายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะต้องเป็นเซลแมนที่ดีแล้วก็มีคุณสมบัติ ซึ่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะต้องไม่มีคุณสมบัติที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการรัฐประหารเพราะว่านายกรัฐมนตรีที่มาจากการรัฐประหาร8ปีที่ผ่านมา เป็นนายกที่บริหารงานไม่เป็น กู้เงินเป็นอย่างเดียวมาแจกและซื้ออาวุธเป็นอย่างเดียวทางรอดของประเทศไทยคือต้องมีนายกรัฐมนตรีที่มาจากพลเรือน ที่เป็นพ่อค้าหรือเป็นอาชีพอื่นๆก็ได้ยกเว้นทหารเพราะถ้าเป็นทหารแล้วก็เป็นแบบนี้ ดังนั้นผมจึงเรียนมายังพี่น้องประชาชนให้สบายใจเรื่องรัฐประหารได้ว่าจะไม่เกิดขึ้นอีก อีกทั้งสังเกตได้ว่าเนื้อหาที่พี่น้องประชาชนเสนอมาในร่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันในการแก้ไขครั้งนี้เป็นเนื้อหาที่ดี ในมุมของผมผมอยากให้ผ่านวาระ1 2 3ไปแต่หลังจากผ่านไปแล้วเนี่ยก็ต้องทำตามรัฐธรรมนูญมาตรา256วงเล็บ8เพราะต้องผ่านการประชามติเพราะว่าการแก้ไข ดังกล่าวมีการแก้ไขที่มาของอำนาจคุณสมบัติผู้ดำรงตำแหน่งในรัฐธรรมนูญหลายองค์กรด้วยกันแต่ผมเชื่อว่าประชาชนให้ผ่าน แต่ในรัฐสภาแห่งนี้ผมเชื่อมั่นว่าสสฝ่ายรัฐบาลและสวชุดปัจจุบัน เกือบทั้งหมดจะไม่ให้ผ่านตั้งแต่วาระแรกส่วนตัวผมและพรรคไทยศรีวิไล ให้ผ่านวาระแรกเพราะเป็นร่างของประชาชนที่เขามีเจตนาที่ดีเห็นแก่ประโยชน์บ้านเมืองผมการันตีร่างฉบับนี้ขอบคุณครับ